วันนี้นอกจากจะพาไปดูลิงเผือกแล้วป้าแอนยังจะพาไปเที่ยวที่อื่นอีกหลายที่เลย ตามมาเลยจ้าว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ป้าแอนพาไป เพื่อนป้าแอนมาขอให้ป้าแอนเป็นไกด์พาเที่ยวให้หน่อย นางไม่เคยเห็นลิงเผือกไม่เคยไปสวนตาลไม่เคยไปเขานางพันธุรัตน์ป้าแอนก็เลยจัดให้ ก่อนถึงสวนตาลลุงถนอม สองข้างทางจะมีลิงเต็มไปหมด ดูแล้วอาหารการกินของพวกเขาก็ไม่ค่อยจะอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ วันนี้ป้าแอนเตรียมกล้วยมาถุงใหญ่เลย เอามาแจกน้องๆด้วย สังเกตว่าลิงแถวนี้ สุภาพเรียบร้อยนะไม่ก้าวร้าวเลยไม่มีการมาแย่งของที่มือเหมือนลิงบางที่ ทริปนี้เราตั้งใจจะเที่ยวแบบช้าๆหลั่นล้าไม่เร่งรีบจอดชมนกชมไม้แต่พอเอาเข้าจริงได้ชมแต่ลิงมากกว่า แวะข้างทางตรงทางเข้า ดงตาลลุงถนอม บรรยากาศ ชนบทเห็นไหมว่ามันสดชื่นแบบนี้เลย สวนตาลลุงถนอมมีต้นตาลอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าต้น คลิปเก่าๆของป้าแอนเคยลงไปแล้วนะที่สวนตาลนี้อย่างนั้นวันนี้ป้าแอนขอลงรูปนิดเดียวพอนะ สถานีต่อไปเราจะไปดูลิงเผือกกันจากที่นี่ก็ประมาณสี่กิโลเมตรเราก็จะมาที่วัดเขาพรมชะแง้ โชคดีมากๆพอขับรถเข้ามาก็เห็นน้องเผือกนั่งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางลาน
ว้ายขาเจ็บด้วย หนูเป็นไรลูกขาเจ็บเนี่ยเดินกระเป๊กกระเป๊กเลย จะหนีไปไหนอะลูก ขอถ่ายหน่อยอย่าหนี นี่วันนี้เห็นตัวเดียวมีคนบอกว่ามีสามตัว เห็นเผือกตัวเดียว นอกนั้นมันหมดเลยอันนี้ลิงมัน เยอะแยะอันนี้ลิงเผือก หนูหันหน้าหน่อยลูก อ่าหนูหันหน้าแล้ว
ลิงที่นี่ดูแล้วโชคดีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มองไปตรงไหนก็มีแต่คนเอาของกินมากองไว้ให้ ดูสิคะ นั่งจมกองแตงกวาเลย เราลองขึ้นไปชมข้างบนกันว่ามีอะไรบ้าง
ขึ้นมาก็เจอถ้ำ ลองดูนิดหนึ่งว่ามีอะไร เอาเดินขบวนมา ถ่ายกับลิง มีแก่ลิง ก็เป็นธรรมชาติดีนะที่เนี่ย สวยดี ลงมามาเจอหมาแม่ลูกอ่อนสองคอกเลย โอ้ยกินกันนุ่งนิ่งนิ่งนิ่ง อ๋อ โอ้ไม่ได้ทำอะไรลูกไม่ต้อง
จากนั้นเราก็มาต่อที่เขานางพันธุรัตน์ แค่ขับเข้ามาก็ได้กลิ่นต้นไม้ได้กลิ่นของความสดชื่น ร่มรื่นจริงๆ
อันนี้ ตรงที่เราจอดรถก็มีห้องน้ำสะดวกสบาย
ทางขึ้นที่นี่ขึ้นง่ายเดินสบาย แถมขึ้นไปยังไม่ทันเหนื่อย เดี๋ยวเราก็จะได้จุดชมวิว แล้วก็ที่ถ่ายรูปแบบสวยๆเก๋ๆ
วันนี้ที่เรามาเที่ยว ไม่มีใครเลยมีแค่สองคนเท่านั้น ทั้งเงียบสงบทั้งร่มรื่น ดูสักก่อน
ตอนนี้กำลังเดินตามหาค่างแว่น ครั้งที่แล้วที่ป้าแอนมาสักประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงนี่จะเห็นมันหลายตัวทีเดียว แต่ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าแล้ว มันหายไปกันหมดเสียดายมาคราวนี้ไม่เจอเลย
ไปหาอะไรกินกัน ดูสิ กินกาแฟไป ชมวิวไป โอ้โหสดชื่น สดชื่น
ใครผ่านเพชรบุรีบอกเลยว่าห้ามพลาด เขานางพันธุรัตน์ต้องมาให้ได้ เป็นธรรมชาติสวยร่มรื่นสดชื่น แค่แวะมานั่งจิบกาแฟตรงนี้ แล้วก็ชื่นชมกับบรรยากาศรอบๆ ก็เกินคุ้มแล้วออกจากเขานางพันธุรัตน์มาก็บ่ายสองแล้ว รีบบึ่งมาหาข้าวกินที่หาดชะอำ เที่ยวเพลินไปหน่อยหิวจนตาลาย ดูบรรยากาศซะก่อน ว่าน่ากรี๊ดขนาดไหน ฟ้าใสทรายสวย น้ำสีฟ้า โอ้โห ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นเป็นสะพานปลาร้านครัวเม็ดทราย ระหว่างที่นั่งรออาหารก็ชมวิวไปก่อน วันนี้สั่งกลับแค่สองอย่าง เพราะมากันแค่สองคนกลัวจะกินไม่หมด ต้มยำปลาเก๋าน้ำข้น หม้อใหญ่เลยให้เยอะเนื้อเยอะดี แถมด้วยปลาเก๋าผัดขึ้นช่าย อาหารถือว่ารสชาติดีทีเดียว แถมราคาก็โอเคนะ สมน้ำสมเนื้อ บรรยากาศก็ดีด้วย ป้าแอนอยู่เพชรบุรี เที่ยวชะอำมาตั้งแต่เป็นเด็กก็ไม่เคยเบื่อเลย ยังไงเราก็คิดว่าที่นี่สวยสำหรับเราเสมอ แต่โควิดทำพิษทำให้หาดชะอำเงียบมาก เมื่อก่อนเวลามาจะหาที่จอดรถแทบไม่ได้เลย แต่ดูตอนนี้สิ ว่างโล่ง ก่อนกลับแวะเดินเล่นออกกำลังกายชายหาดหน่อย
สดชื่นเดินชายหาด
ทริปของเราดูเหมือนจะจบแต่ยังไม่จบจ้า ขากลับ ขอเลี้ยวแวะเข้าอำเภอท่ายาง หาซื้อของกินกลับบ้าน ท่ายางก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่ามีของกินอร่อยๆเยอะมาก
ต้มเท่าไหร่เนี่ย
เก้าสิบบาทขายอยู่ร้อยแล้วเนี่ย แกกินเนี่ยแกกินเลยมันเป็นส้มเจ็ดนะหวาน
องุ่นแดงโลเท่าไหร่คะ
องุ่นแดงมีไอ้ไอ้นี่แปดสิบ ไอ้นี่ร้อยเดียว
ส้มไทย อันนี้เท่าไหร่
ร้อยเดียว
อ๋อ อันนี้องุ่น
เจอและของที่อยากกินเมี่ยงคำ ถุงละสามสิบบาทเท่านั้นเอง เยอะแยะเลย ได้ของกินแล้วกลับบ้านได้